สวัสดีครับนะรับแจ้งจากอาจารย์ดี้นะครับ อาร์ ดี ที นะครับว่าประชาชน ขอความช่วยเหลือนะครับ มีเป็นตุ๊กแกว่างั้นอาจารย์ดี้บอกไม่รีบลุงบอกไม่รีบแต่โทรมา สามสี่ สายแล้วพอดีน้องผมขี้อยู่ <laughs> ขี้หรือชักว่าวก็ไม่รู้ <laughs> ขอเบอร์โทรก่อนเดี๋ยวโทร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 เช็คกันโทรเช็คกัน การทำงานเราก็อย่าไปเครียดนะฮะเล่นๆไปนะ แต่เจ้าของบ้านเครียดแน่นอน
ครับผมอยู่ตลาดเสือลากหางตรงตรงข้างเซเว่นเลยครับหมายถึงว่า มันก็ต้องยูเทิร์นมานะครับ ตรงแยกซีพีอ่ะ
ตลาดเสือรักหางข้างเซเว่นใช่ไหมครับ
ฮัลโหล อ่ามันมันจะมันจะอยู่ ก่อนถึงตลาดเสือลากหางก็คือศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่สิบเอ็ดสิบสองที่มันจะมีเสาธงอยู่ตรงหน้าเลยอะ
อ๋อครับครับเดี๋ยวเอางี้
แต่
เดี๋ยวผมไปถึงเซเว่นเสือรักหางก่อนตอนนี้ผมอยู่ค่ายบรมไตรผม
ไม่ไม่ไม่ คือถ้าพี่ไปถึงเซเว่นพี่จะเลย
อ๋อ
พี่แต่พี่จะต้องวนแต่ยังไม่ถึงเซเว่นและมันก็จะเป็นศูนย์สิบเอ็ดสิบสองก่อนถึงเซเว่น
ศูนย์สิบเอ็ดสิบสองก่อนถึงเซเว่นใช่ไหมครับ
ครับ ตอนนี้ผมก็นั่งรอนั่งดูมันอยู่เนี่ยว่ากลัวมันจะออกจากห้องน้ำแล้วเดี๋ยวมันจะจับไม่ได้เดี๋ยวมันจะเข้ามาใหม่
อ๋อครับครับครับ
ครับ
เดี๋ยว
ครับสวัสดีครับ
ศูนย์สิบเอ็ดสิบสองก่อนเซเว่นใช่ไหมครับ
ใช่ถ้า
มัน
ครับ
ครับ ลุย
วันนี้นะครับ เป็นวันเพ็ญเดือนสิบสองนะครับ เขาไปลอยกระทงกันนะครับ แต่วันนี้ผมหลงทางครับวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หลงทางไปจับตุ๊กแก
เดี๋ยวแล้วแล้วเมื่อกี้มึงก็ถ่ายคลิปแนวตั้งหรือแนวนอน
นะ
มึงถ่ายคลิปแนวตั้งแนวนอน
เดี๋ยวตั้ง
เออโอเคคลิปนี้ผ่าน
หลงทางกระทงหลงทางกันเนี้ยไปจับตุ๊กแกแล้ว
เออ
โอเคบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
เออ
ถุงมือมาเลยจับได้เลย นี่ไม่ใช่เนี่ยมันอยู่หลังประตูเลยครับ
อ๋อลองประตูเดี๋ยว
หลังประตูนั่นน่ะหลังประตูนี่เลยเนี่ยพอพอขาวข้ามไปเจอเลย
ก่อนนะ
เจอไหม
อ๋อโอเค ง่ายง่ายง่าย
เออเออเดี๋ยวโอเครู้เรื่อง
นี่นะครับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นะ
เจ้าที่เหี้ยมึงด่ากูแต่งตัวไม่เรียบร้อย
เจ้าเจ้าหน้าที่วันเซอร์นะครับนี่ นี
แต่กลัวมัน่วิ่งออกไปแล้วมันไม่ได้จับ
รองเท้าแตะ
เอาไอสัตว์แล้วมึงมาถ่ายข้างในดิ
แต่ยังดีนะครับว่าใส่ถุงมืออยู่
อืม
เดี๋ยวมันก็วิ่งออกมาเดี๋ยวถ้านั้นก็ต้องปิดปิดแล้วคราวนี้ มันวิ่งไปไหนไม่ได้แล้ว
จะเอ๋อันนี้ตุ๊กแกอะไรเนี่ย
ไม่รู้
ตุ๊กแกหมีเอ้ย เรียบร้อยหวานเจี๊ยบ นี่นะครับ เอฟเอ
เอากัดนิ้วมึงหน่อยดิไปเสร็จแล้วจบกลับบ้าน
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วพี่เสร็จแล้ว
ขอบคุณมากโอ้โห
ครับผม
โอเคพี่
สุดยอด ขอบคุณครับ
เฮ้ยถ่ายรูปถ่ายรูปคู่กับพี่เขาก่อน
ครับ โอเคเดี๋ยว